เลยค่ะ
โอเค บอมโอฬาร วีระนนท์นะครับ จริงๆ ขอตอบทั้ง สามคำถามใน สาม ประเด็นนะครับคำถามแรกคือคำถามเรื่องว่าเจอไหมคำถามที่ สอง คือดีเจภูมิครับ เรื่องการเรียนการศึกษาคำถามที่ สามคำถามของพี่เพชรครับ ในเรื่องของการที่ว่า เอ้ยเออเราทำยังไงในการต่อต้านคอร์รัปชันขอ สาม ข้อเลยสั้นๆ อย่างแรกคือเตรียมความพร้อม อย่างที่ สอง ขยายกรอบกรอบความคิด และอย่างที่ สาม คือเรียนรู้ตลอดชีวิต เอาเรื่องแรกก่อนครับ เตรียมความพร้อม เราหมดเวลาในการ ทำให้ประเทศไทยมันหยุดอยู่ที่เดิมอะ สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราต้องเตรียมคนของเราให้พร้อมกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เตรียมคนให้พร้อมกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นยังไงครับ เราต้องเตรียมรู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไป เราหลายคนรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าเราลดลง แต่หารู้ไหมในอีกกลุ่มคนที่พี่คิดว่าเงินในกระเป๋าลดลงเนี่ยอีกกลุ่มคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเข้าใจเทคโนโลยีเนี่ยรายได้เขาเพิ่มขึ้น สามสี่ เท่าตัว จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องของแค่ประเทศไทยนะครับมันเป็นเรื่องของโลก ไม่ใช่บริษัทเล็กและใหญ่ด้วย พี่ดูว่าต่อให้บริษัทใหญ่ขนาดไหนก็ตามโนเกียหรือว่าบริษัทโกดักหรือบริษัทอะไรก็ตามที่ปรับตัวไม่ทันสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งในและนอกประเทศ ล้มหายตายจากไปหมด เพราะอย่างแรกต้องเขาให้เขาเข้าใจเรื่องการเตรียมความพร้อม ถ้าเตรียมความพร้อมให้คนได้ คนมันจะพลิกอีกแบบอย่างหนึ่งอย่างที่สองขยายกรอบความคิดครับ กรอบความคิดหรือ paradigm shift เนี่ยต้องเปลี่ยน ตนต้องเป็นที่พึ่งของตน ตนพึ่งนักการเมืองไม่ได้ แต่นักการเมือง provide facility บางอย่างได้ เช่น อย่างเมืองจีนเนี่ยที่เขาเอา expert เอาแจ็คหม่ามาเนี่ยสอนใครลองเดาซิ ไม่ได้สอน expert นะครับเขาสอนเด็กราชภัฏแต่ทำให้เด็กราชภัฏเนี่ยเรียนรู้ได้และทำระบบการเรียนการศึกษาไปตลอด อย่างสุดท้ายคือ lifelong learning lifelong learning ผมขยาย detail นิดนึง จริง ๆ เขามีงานเรื่อง the future of work หรืองานในอนาคต เขาบอกวิชาใดๆก็ตามที่เราเรียนรู้ในโลกเนี่ยในอดีตอยู่ได้ สามสิบ ปี เรียนได้ตลอดชีวิต ปัจจุบันวิชาใดในโลกก็ตามนะ ห้า ปี outdate ทุกอย่าง เพราะนั้นประเด็นคือเราต้องเรียนรู้ให้ได้ตลอดชีวิต ซึ่งถ้าเราเรียนรู้เรื่องได้เรื่องนี้เราก้าวทันนักการเมือง เราก้าวทันคอร์รัปชันอะไร เราก็ทำร่วมกันได้
โอเค
สุดท้ายอยากให้ประเทศไทยทะยานไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบ